ความเชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ที่อาจารย์สำเร็จการศึกษาบวกกับประสบการณ์ตรวจรักษากว่า ยี่สิบ ปี ได้ถูกถ่ายทอดเป็นรายวิชาของชั้นปรีคลินิก ชั้นคลินิก และรายวิชาช่วยสอนในคณะต่างๆ อาจารย์ออกแบบวางแผนจัดกิจกรรมเสริมสร้างบรรยากาศการเรียนการสอนวัดประเมินผลและป้อนกลับอย่างสร้างสรรค์ การเรียนการสอนชั้นปรีคลินิกมีหัวใจการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้วิธีการสอนแบบ พี ที ซี จี P Problem Based Learning อาจารย์จะเขียนกรณีศึกษาจากผู้ป่วยจริง กระตุ้นให้นิสิตสนใจอยากรู้ T Team Based Learning แบ่งกลุ่มเรียนรู้สร้างชุดคำถามเป็นทีมทำงานสร้างบรรยากาศการเรียนที่ไม่โดดเดี่ยวไปพร้อมๆกัน G Game Based Learning อาจารย์จะคิดเกมแห่งการเรียนรู้ นิสิตจะช่วยกันหาคำตอบเกิดเป็นความสนุกสนาน C Case Based Learning อาจารย์เก็บรวบรวม Case Study ภาพถ่ายรอยโรคชิ้นเนื้อสะสมมากว่า สิบ ปีเพื่อเป็นตัวอย่าง เพราะนิสิตชั้นนี้ยังขาดประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยจริง การเรียนการสอนชั้นคลินิก หัวใจอยู่ที่จับมือทำจำครูสอนคอยเคียงข้าง เพราะนิสิตชั้นนี้ต้องพบกับผู้ป่วย และลงมือทำหัตถการด้วยตนเองได้ อาจารย์พัชรดาใช้วิธีการสอน ซี ซี เอฟ เอส อี ดังนี้ C Communicator สร้างโอกาสให้นิสิตมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ป่วย นิสิตจะได้ฝึกซักประวัติตรวจร่างกาย เพื่อฝึกทักษะการสื่อสารที่ดี ลดโอกาสการฟ้องร้องในอนาคต C Clinical การสอนทำหัตถการกับผู้ป่วยจริง โดยจับมือทำจำครูสอนคอยเคียงข้าง เพื่อความมั่นใจของนิสิตและความปลอดภัยของผู้ป่วย F Flip the Classroom กำหนดให้นิสิตหาความรู้ทางทฤษฎีมาก่อน เพื่อจะได้มีพื้นฐานความรู้นำมา discuss กัน กระตุ้นให้นิสิตแสดงความคิดเห็นโดยไม่ตัดสิน S Small Group Discussion ความเป็นกลุ่มเล็กทำให้แสดงความคิดเห็นกันอย่างทั่วถึง E E-Learning จัดทำการสอนออนไลน์เพื่อนิสิตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้เรียนรู้ทบทวนฝึกฝนทำซ้ำได้ทุกที่ทุกเวลาที่ต้องการ อาจารย์พัชรดาพัฒนาการสอนการจัดการเรียนรู้และถ่ายทอดวิธีการวัดประเมินผล พร้อมการป้อนกลับอย่างสร้างสรรค์ให้แก่เพื่อนอาจารย์ ทั้งภายในและภายนอกสถาบัน อาทิ เป็นผู้ริเริ่มการเขียนคู่มืออย่างง่ายสำหรับอาจารย์คุมกลุ่ม การจัดการสอนชั่วโมง Clinical Correlation เป็นคณะอนุกรรมการพัฒนาข้อสอบขั้นตอนที่ สาม ของสรว แปด ปี ได้เรียนรู้จากอาจารย์แพทย์อาวุโส นำมาพัฒนารูปแบบการออกข้อสอบออสกี้ อาจารย์ได้รับเกียรติเป็นวิทยากรวิทยากรร่วมและองค์ปาฐกถาพิเศษจำนวนหลายครั้ง ด้านงานวิจัย อาจารย์มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนยกตัวอย่าง สาม เรื่องที่น่าสนใจมากได้แก่ หนึ่ง นิสิตใช้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตขณะให้การดูแลผู้ป่วย ทำให้นิสิตแพทย์ขาดความน่าเชื่อถือ สอง เรื่องคุณลักษณะหรือบุคลิกของนิสิตแพทย์ที่มีผลต่อการยินยอมให้มีส่วนร่วมในการตรวจภายใน สาม คุณลักษณะของอาจารย์ที่ควรเป็นผู้สอนเวชจริยศาสตร์ ผลการวิจัยเหล่านี้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระดับทัศนคติและพฤติกรรมของแพทย์และนิสิตแพทย์ นอกจากนี้อาจารย์ยังริเริ่มสนับสนุนการเรียนรู้และการประเมินผลด้วยวิธีการใหม่ๆ เช่น นำนิสิตแพทย์ชั้นคลินิกไปร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ในรายวิชาเวชจริยศาสตร์ ลองให้นิสิตสมมุติตนเองว่าเป็นคนไข้ แล้วได้ยินหรือได้เห็นในสิ่งที่หมอทำจะมีความรู้สึกอย่างไร บางรายวิชาจัดให้มีการประเมินผลเมื่อผ่านการเรียนการสอนไปครึ่งหนึ่งของระยะเวลาที่ขึ้นปฏิบัติงานบนหอผู้ป่วยในของแผนก เพื่อชี้แนะให้นิสิตได้พัฒนาตนเองอย่างทันท่วงที อาจารย์พัชรดามีความตั้งใจในการพัฒนาวิชาชีพอาจารย์และตนเองอย่างต่อเนื่อง รางวัลต่างๆที่ได้รับจากความเป็นครูแพทย์ในทุกระดับ และอีกหนึ่งรางวัล คือรางวัลอาจารย์แพทย์ในดวงใจ สิบสาม ปีซ้อน คือเสียงสะท้อนของนิสิตแพทย์มนจากรุ่นสู่รุ่น ที่อยากบอกว่าอาจารย์พัฒน์คือครูแพทย์ที่เขารัก คือครูแพทย์ที่มีคุณค่าของมหาวิทยาลัยนเรศวร
การจะเป็นต้นแบบให้นิสิตที่เป็นหมอเนี่ยยากกว่าสมัยก่อน เพราะเราคงจะต้องมาเน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมให้มากขึ้น รวมถึงเรื่องของเอ่อการดูแลผู้ป่วยด้วยหัวใจที่เป็นมนุษย์ เราเน้นการปฏิบัติให้เด็กดู แล้วก็ให้เขาได้มีโอกาสได้สัมผัสกับคนไข้จริง และในอนาคตเนี่ยก็ยังคงตั้งใจว่าจะพัฒนาการเรียนการสอนให้เด็กได้เห็นว่าการที่เราครองตนเป็นแพทย์ที่ดีในอนาคตเนี่ยจะส่งผลอย่างไรกับชีวิตการเป็นแพทย์ของเขาบ้าง ซึ่งก็อย่างน้อยก็คงจะเป็นแม่พิมพ์หรือเป็นต้นแบบที่ดีสำหรับอนาคตหมอของประเทศเราค่ะ